ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานของนายนุกูลกิจเดชดำนิน ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี มุ่งขับเคลื่อนสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้คุณภาพ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมของประชาชนในเขตจังหวัดปัตตานี เป็นการส่งเสริมให้บุคคลเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้เป็นอย่างดี โดยมีแนวทางการพัฒนาสำคัญแนวทางหนึ่ง คือส่งเสริมระบบการเรียนการสอนที่เชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์และวิถีชีวิตปัตตานี และส่งเสริมความมั่นคงด้านความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งเป็นประโยชน์ระยะยาวในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นำไปสู่การพัฒนาที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ด้วยพันธกิจสำคัญในการจัดและบริการการเรียนรู้ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในและนอกระบบการศึกษา รวมไปถึงประชาชนทั่วไปในพื้นที่รับผิดชอบ มุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์จริงนอกห้องเรียน ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่สำคัญ 4 รูปแบบ ได้แก่ การเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ ค่ายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการศึกษา การบริการวิชาการ วิสัยทัศน์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี จัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ด้วยสโลแกน แหล่งเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คู่เมืองปัตตานี วิถีชีวิตเพื่อชุมชน จากความมุ่งมั่นในการดำเนินงาน นำมาสู่ความภาคภูมิใจของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี กับผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ การประกวดการแสดงวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับประเทศ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ กรุงเทพมหานคร สรุปผลโดยภาพรวมตัวแทนผู้เข้าร่วมกิจกรรมหลัก 3 ทีม การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับประเทศ แบ่งเป็น 3 ประเภท 1. ครู นักเรียนในระบบ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนชุมชนบ้านต้นสน อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ 2. ครูนักเรียนในระบบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยา อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ 3. ครู นักศึกษา สกรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพธิ์ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงการส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ โครงงาน นวัตกรรม และเทคโนโลยี กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ โครงงาน นวัตกรรม สำหรับนักศึกษาสกรระดับประเทศ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน ความรู้ ความสามารถ ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทั้งระดับภูมิภาค และระดับประเทศ เพื่อเป็นตัวแทนของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี ในการแข่งขันระดับประเทศ จำนวน 4 ทีม 1. การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม สกรระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2568 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองจิก ประเภท นวัตกรรมการจัดการขยะ โครงงานเครื่องบดขยะพลังงานแสงอาทิตย์ ผลการประกวดได้รับรางวัลชมเชย และนักศึกษาจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะหริ่ง โครงงานแผ่นกันความร้อนชีวมวลจากฟางข้าวและกากกาแฟ ประเภท นวัตกรรมจากขยะ ผลการประกวดได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ 2. โครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรระดับประเทศ ประจำปี 2568 ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม โดยนักศึกษาจากศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอสายบุรี โครงงานเครื่องทำหัวเกรียบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในชุมชน ผลการประกวดได้รับรางวัลชมเชย และนักศึกษาจากศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอกะพ้อ โครงงาน Pocket Power Hub กล่องพลังงานพกพา ผลการประกวดได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กิจกรรมการประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม โครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ประจำปี 2568 กิจกรรมรวมพลคนสร้างสื่อ นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน สำหรับนักศึกษาสกร ระดับประเทศ 1. ประเภทคลิปสั้น ภายใต้หัวข้อ Climate Change โดยนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองจิก ชื่อผลงาน เปลี่ยนเราเปลี่ยนโลก ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ 2. ประเภทบอร์ดเกม ภายใต้หัวข้อ Climate Change โดยนักศึกษาสกรระดับอำเภอโคกโพ ชื่อผลงาน The Guardian of Go Green ผู้พิทักษ์โลกน้อย ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ 3. ประเภทนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้หัวข้อ การบริหารการจัดการการฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยนักศึกษาสกรระดับอำเภอแม่ลาน ชื่อผลงาน นวัตกรรมเครื่องกำจัดเศษอาหารอินทรีย์ ภายในครัวเรือน และกรรมวิธีการกำจัดขยะอินทรีย์ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และลดภาวะโลกร้อน ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ จากทุกภารกิจที่ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน เราพร้อมเดินหน้านำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม มาผสมผสานให้เข้ากับบริบทสังคม พหุวัฒนธรรม และวิถีชีวิต เพื่อให้วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพ และสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา นำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ยั่งยืน ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี แหล่งเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คู่เมืองปัตตานี วิถีชีวิตเพื่อชุมชน
ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเพื่อประชาชน ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษา เพื่อประชาชน